แน่นอนครับปัจจุบันนี้ปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมันเยอะมาก แล้วก็ในฐานะประชาชนเองเนี่ยผมคิดว่าประชาชนทั่วๆไปเองเนี่ยก็มีความรู้องค์ความรู้น้อยมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วก็อาจจะไม่ระวังตัวนะครับตอนนี้ในส่วนที่ทางSeventh
ครับ
Day Adventist เนี่ยมานำเสนอร่วมกับโรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ
ครับ
มานำเสนอมาตรวจสุขภาพเนี่ยผมก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นการที่จะ คอยเตือนประชาชนนะครับให้
อืมครับ
การใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยนะครับว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เราเป็นอยู่เนี่ยอันนี้ใช่หรือเปล่าอันนี้ผิดหรือเปล่านะครับ
อา ครับครับ
ก็ต้อง ก็ดีครับก็ทำให้เราสามารถที่จะรับรู้หรือรับทราบว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันถูกต้องจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เลย
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราผิดพลาดไปแล้วเนี่ยนะครับสุขภาพเราจะอ้วนเกินไป
อะฮะ
อาจจะมีความเฉื่อยชาลงเราก็มาตรวจสุขภาพที่นี่
ครับ
ก็จะถ้ากี้ไปเดินดูเนี่ยก็คือครบวงจรเลยนะครับ
อะฮะครับ
มีหลายอย่างมากที่ตรวจแล้วก็ลึกมากนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ประชาชนหรือชุมชนแถวนี้เนี่ยก็จะสามารถรู้ทราบว่าตัวเองเนี่ย status เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็คิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์มากเลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
และอีกคำถามหนึ่งครับคือ ทำไม MBK ถึงให้การสนับสนุนในการนำเสนอโครงการนี้ครับปีนี้ปีที่2แล้ว
ครับก็เรียนตรงว่าเราเองเราก็พยายามหา
ครับ
ผู้ที่มาทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะครับเพราะว่าตัว MBK เองเนี่ยเราก็ไม่ได้มุ่งหวังในเชิงการค้าอย่างเดียวนะครับเราคิดว่าเรื่องบางเรื่องที่เราสามารถที่จะทอนสู่สังคมได้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สังคมเนี่ยเราก็ยินดีร่วมมือครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ